ช่องศึกษาธรรมขอนำเสนอ บทแปลภาษาไทย คัมภีร์สัจจคาถาเมตเตยะ โดยศุภนิมิต พระพุทธองค์โปรดแสดงธรรมคัมภีร์พระเมตเตยะ อันสามารถเปลื้องทุกข์กล่าวไว้ว่า พระเมตเตยะอุบัติมายังโลกมนุษย์มิใช่เรื่องเล็กน้อยธรรมดา พระเมตเตยะสนองรับพระองค์การองค์มารดา อุบัติณเมืองฉีหลู่ มณฑลซันตง ดินแดนวิเศษแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธองค์ใช้นิ้วจับดอกไม้ เป็นเครื่องหมายให้ประจักษ์ ยืนยันให้รู้ชัดถึงญาณสามระดับ โปรกโปรดลงใจกลางต้นกำเนิด ดินแดนสามดาว ประจักษ์ครั้งยิ่งใหญ่ ณใจกลางสวนดอกไม้หวังเถา มณฑลเสฉวน พระธรรมาจารย์เทียนหยัน พระธรรมจารินีสู้เจิน เก็บงานสมบูรณ์ผลจารึกในทะเบียนอริยะ รอคอยให้ถึงเวลาคัดเลือกญาณวิเศษ รวมพลเทพเทวา เมฆ อัศนี สะเทือนเปิดแผ่นดินใจกลาง ใต้ล่าเทพเทวา ผีสางไม่สงบสุข สนิทชิดใกล้ฟ้าอันการุณ พระอริยมาตาจงหวา อริยฐานะบัลลังก์บัวเก้าระดับ ศาสนาอันอาจบำเพ็ญให้บรรลุอริยมรรคได้ กลับไปยังญาณระดับสูง องค์มารดาหย่อนสายบุญ ดุจหยกงามล้ำค่าบัลลังก์บัว เพื่อเก็บงานสมบูรณ์ผลปรากฏพุทธานุภาพ ณดินแดนโบราณ ฝ่ายเหนือใต้สองขั้วร่วมประสานคืนกลับ สายตระกูลเดิม รูปแบบมนุษย์แต่บรรพกาล องค์มารดาประทานให้รู้ประตูทางกลับผ่านไปยังแดนฟ้า เบื้องหน้าภูเขาไร้เงาตรวจสอบลัญจกร จิตใสดั่งทารกหากคิดจะคืนบ้าน ประคองท่องคัมภีร์เมตเตยะที่ได้แต่เดิมที ตั้งใจประคองท่องจำพุทธมาโปรด บัวทองทุกๆดอกไปเกิดในภพอันล่วงพ้น พุทธบุตรในธรรมกาลยุคขาวได้รู้เข้าใจว่าตนมาจากฟากฟ้าตะวันตก พุทธบุตรจากบ้านต้นกำเนิดได้รู้จุดจรดนิ้วลงไปบนเหล็ก แปรเปลี่ยนเป็นทองขาวบริสุทธิ์ ทุกวันมุ่งมั่นหมายใจประคองท่องไว้เสมอ ภัยทั้งสามทุกข์ทั้งแปดไม่กล้ำกลาย คิดที่จะบรรลุพุทธะมันน้อมกราบ มันประคองหูตาแจ่มใสปัญญาจะเกิดแก่จิต หยุดอย่าฟังมิจฉาบุคคลพูดเหลวไหล คล้องใจพยศดังม้าท่องกำหนดไม่เกิดดับ องค์มารดาปรกโปรดสัจคาถาจากฟ้า ตั้งใจท่องเข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทั่วฟ้าหมู่ดาวอุบัติแดนโลก ห้าทิศหมู่เซียนลงจากปราสาทชั้นฟ้า พระการประจำเมืองทั่วทิศตรวจสอบทะเบียน ทิพกุมารรายงานตรวจสอบแน่ชัด ตรีเทพพิทักษ์มหาราชเมตตาจารึก นิรโทษสามโลกฉุดช่วยมวลเวไนย พระองค์ผู้ปลดเปลื้องทุกข์โปรดชาวโลก พระผู้เข้าถึงจิตคัดเลือกกำหนดหมายฝ่ายบุญญฤทธิ์ แปดวชรเทพมาพิทักษ์ธรรม สี่พระโพธิสัตว์ฉุดช่วยเหล่าเวไนย สามสิบหกเทวาอารักษ์นำพาประชิด ห้าร้อยทิพยมนตรีตามติดประชิดมา ประคองรองรับพระเมตเตยะบรรลุมหาอริยมรรค คุ้มครองพุทธบุตรเดิมให้สงบสุข เทพอุดรพระพักเขียวเกศาแดง เป็นนายทัพสำแดงฤทธิ์ คว้าธงดำบดบังตะวันเดือน พระเศียรประดับเจ็ดรัตนดวงดาว ผู้เป็นใหญ่หน้าเกรงขามทั่วอุดร เร่งสยบหมู่มารให้จำนนเลิกรังควานผู้บำเพ็ญ ทรงเป็นสื่อฉุดคนเดิมทั้งหญิงชาย เพลิงไฟล่วงหล่นแปรดังเท่าธุลี พญานาคสีคาบสมุทรบนเมฆมงคล ทยานสู่นภากาศร่วมช่วยงานธรรม เทวาอารักษ์สิบทิศคุ้มครองพุทธบาท ปกป้องรักษาพระเมตเตยะบรรลุมรรคผล ธรรมการแดงบรรลุธรรมคืนเบื้องเดิม เวียนมาถึงยุคสามพระศรีอาน องค์มารดาบัญชาประกาศิตฉุดช่วยเหล่าเวไนยในเบื้องล่าง เก็บกำราบเหล่ามนุษย์กลับสู่ต้นกำเนิด กำหนดให้สัจจคาถาคืนกลับ สืบทอดมหาธรรมปิฎก ทารกกุลสตรีท่องรำลึกเสมอ เทพอัปมงคลไม่กล้าเข้าใกล้ ท่องหนึ่งรอบปัญญาศักดิ์สิทธิ์ ท่องสองรอบล่วงพ้นการเกิดตาย ท่องสามรอบเทพเทวาผีสางต่างเกรงกลัว ผีป่าผีน้ำมารอัปมงคลแปรเป็นผงธุลีดิน บำเพ็ญท่ามกลางภัยหาแนวทาง ท่องสัจจคาถากลับคืนพุทธภาวะ นะโมอมิตพุทธเทียนเหวียน ผู้พิทักษ์ธรรมการ